การสักการะบูชาพระคุณเจ้าพระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนอยู่
อ่ะคราวนี้ก็จะมาดูแนวทางการซ่อมจากคาร์ดีตัวนี้อีกนะ
ให้เราทำแล้วเราก็ระลึกถึง
ตัวเดิมซ่อมกันอยู่สองสามครั้งแล้ว
ว่าเราจะทำไป ที่ตรงนี้
ก็อาการก็
ที่ตรงนี้
แปลกๆแต่กลับไปอันนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมเราก็จะถ่ายไว้ให้ลูกค้าดูเพื่อความสบายใจว่า
ตอนนี้ มาตอนนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยมีแต่ดอกไม้ขาวๆเหี่ยวๆอย่างเงี้ย
รอยซ่อมอะไรไปบ้างนะเราอย่างเป็นแนวทางให้กับ
เหลือง ท่านก็มา ปัดกวาด
คนที่ชอบดูงานซ่อมนะเป็นแนวทางบ้านๆมวยวัด
แล้วก็เดิน รอบพระคันธกุฎี
นะ
ที่บริเวณเนี้ย
ใครที่เป็นแล้ว ทำได้ก็ผ่าน
ขอขมาพระเจ้าทำกิจกรรมท่านท่านตลอด
ก็สำหรับคนที่
วาง
ที่ชอบก็เดี๋ยวดูตอนนี้อาการคือ
มือทูลศีรษะ
เขาแจ้งว่า
อ๋อ
ควันออกมานะเพราะว่าตอนแรก เจอสีแตกสีเปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็ลองวัดไฟก็คือ ในส่วนของอาวุธมีไฟรั่วอยู่นะก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดชุดนี้ออกมาออกไปข้างนอกซ่อมนะ
พุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในพระธาตุแค่นี้
ก็วัดเฟสแล้วเฟสตัวนี้พังอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ถอดเฟสถอด ไอ อาร์ ถอดพวกนี้ออกหมดก่อนนะลองจ่ายไฟเข้าไป ก่อน ว่าไฟ มีเลี้ยงบวกลบสิบห้าตรงนี้ก่อนอยู่หรือเปล่านะ แผนผังบล็อกไดแกรมวงจรคดีพวกนี้มีหมดนะตามเน็ตหาได้นะ แล้วก็ พวก R พวกไทเทอร์เนี่ยวัดคร่าวๆก่อนนะว่ามีความเสียหายหรือเปล่า ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมด เฟสก็จะเป็นจากเดิมเข้ามาอะไรเมื่อ ห้าสิบเก้า N นะห้าสิบเก้าแอมป์
เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาส
สามร้อยโวลต์
มานั่งอยู่ใต้ต้น
อ่ะ
อานันทโค
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะผมจะถอดอันนี้ออกแล้วอุ้ยติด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 
เป็นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณ
มีรอยขโมยขเมาอะไรแต่อะไรมาก็ไม่รู้
โพเนี่ยท่าน พระโมคคัลลานะ เป็นผู้นำมาท่านพระอานนท์ปรารภในการ
ซ่อมกันบ้างอ่ะ
แล้วก็อัญเชิญพระพุทธศาสนาร่วมไปปลูกในสถาน
ไม่ใช่ เรื่องหน้าที่ของเราหน้าที่ของผมคือ
พระเจ้าจะใช้สอยเป็นเวลา
ซ่อมมันเสียงดังนะใครจะอะไรไงก็แล้วแต่นะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวปลดพวกนี้ออกให้หมดนะเดี๋ยวจะไปใช้ตอนนอกซ่อมกันเพราะว่า
สูงสุดได้สิบสามชั่วโมงพระเจ้าบังคับมา เพื่อให้เป็นสถานที่ที่พระเจ้า
สะพายอันนี้ใช้ได้อยู่พักแต่ไฟนะ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูต่อ
ใช้สอยเขาบริโภค
และทั้งคนอื่น
อ่ะคราวนี้ผมก็
ต่างก็มีอายุหลายร้อยปีก็จะต้องตายกัน
นำเจ้า เขาเรียกอะไรเนี่ยโมดูล
ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยกับการหาความสุขสำราญแบบนี้
หรือ อะไรเอาพุทธคดีหรือ
เราควรแสวงหาโมกขธรรม
แผ่นปิ้นหรือ
จะประเสริฐกว่า
อะไรเนี่ย
ทั้งสอง
เรียกได้หลายอย่างรวมๆกัน
เมื่อทราบความรู้สึกและความประสงค์ของกันและกันแล้ว จึงตกลงกัน
ก็เรียกอะไรก็
นำบริวารห้าร้อยคน
แล้วแต่นะ
รวมได้ห้าร้อยคนแล้ว
จากนี้ก็คือ
และปรึกษากันว่า
แจ้งซ่อมว่า
พวกเราควรจะไปบวชในสำนักของใคร
มันควันออกใช้ไม่ได้แต่ผมเช็คแล้วมันมีไฟรั่วออกไปด้วยตอนนี้ก็คือ
และอาจารย์
เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเฟส
เป็นอาจารย์เจ้าสำนักใหญ่ในเมืองราชคฤห์
ทิ้งลบหมด ไอ อาร์
คนเคารพนับถือมีศิษย์
นอนเกต ไอ ซี นี่เปลี่ยนลบหมดเลยนะ
มีบริวารมากมาย มานพทั้งสอง
ไม่ว่าเป็นช่างเปลี่ยนหรือช่างซ่อม
จึงพากัน เข้าไปขอบวชฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาศิลปวิทยาในสำนัก
บางคนก็ถามนะ ซ่อมกับเปลี่ยนยังไง
สำนักของสัญชัยปริพาชก
เดี๋ยวซ่อมก็ต้องของใหม่มาเปลี่ยนของเก่าออก
ตั้งแต่มานพทั้งสองออกมาบวช
ไอ้ช่างเปลี่ยนก็เปลี่ยนของเก่าเอาของใหม่ใส่
อยู่ด้วยแล้ว ก็เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภสักการะ
ตกลงแล้วช่างซ่อมกับช่างเปลี่ยน
และคนเคารพนับถือมากขึ้น
อ่ะ
มานพทั้งสอง
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่
ศึกษาอยู่ในสำนักนี้นาน
ในโลกมนุษย์วุ่นวาย
ก็สืบความรู้จากอาจารย์ เมื่อถามถึงวิทยาการที่สูงขึ้นไปอีก มารดาก็ไม่สามารถจะสอนได้
อย่างนี้เดี๋ยวมาถอดออกก่อนกันแล้วกันเนาะ
ฟังกันว่า การบวชอยู่ในสำนักนี้
ถ้าถอดตัวไฟธรรมดานี่นะเดี๋ยวจะมาดูการไล่
ไม่มีคุณค่า
เหมือนเดิมผมก็จะทำเหมือนเดิมอะ
ลัทธิ ชี้ทางเข้าถึงโลกธรรม
นะเราจะหา บล็อก
เราควรพยายามแสวงหาอาจารย์
ไดอะแกรมตัวนี้มาก่อนแล้วต้องมีหาลูกคลื่น
ที่สามารถ
อ่ะพอเสียงเข้ามาหาลูกคลื่นเข้ามา
แสดงทางให้แก่เราได้
ทั้งเข้า non gate นะเข้าก็ต้องออกออกเข้า
จากนั้น สอง
ไอ อาร์
จึงถามอาจารย์
เข้า ไอ อาร์ ก็ต้องออกมา
ว่า
นี่ที่เฟส
ระหว่างเราสองคน
นะรอที่เฟสรอเฟสปุ๊บใส่เฟสก็ต้องได้ความถี่ต่อลำโพงก็เป็นส่วนไป
ท่านผู้ใด ได้อมตะธรรมก่อนผู้นั้น ควรบอกแก่กันให้รู้ด้วย
นะก็ทำเหมือนกันต้องแผง นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะถ่ายแค่แผงเดียวนะอีกแผงก็ทำไปเลยเนาะ
วันหนึ่ง พระอัสสชิ
นะ
ซึ่งเป็นบุตรของพระปัญจวัคคีย์
แป๊บนึงเนาะ พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจ
พระพุทธองค์ทรงส่งไปประกาศพระศาสนา
นะ ออกหมดเลย นะ
ไปจาริกมา
ลูกค้าเสียเงินทั้งที
ไกล ก็ไปป่าเมือง
นะ เขามีไว้ให้เปลี่ยน
อุปติสสะปริพาชก
ง่าย
ออกจากอารามมาด้วยธุระภายนอกเป็นผ้าจีวรใหม่
เวลาฝึกเวลาทำ
สวม
จะทำตามก็
ใส
ดู
ก้าวไป
มิสมะกลันไซโยใครควรก่อนทำ
เลี้ยวซ้ายตา หรือพับแขน
นะ
จะเลี้ยวซ้ายแลขวา ดูน่าเลื่อมใสเรียบร้อยไปทุกอิริยาบถ
อย่าสักแต่ว่าใส่ใส่ใส่นะ
ทอดจมูกแต่พอประมาณ มีอาการแปลก
แป๊บหนึ่งจะถอดออกก่อน
จากสมณะ
เดี๋ยวไปถอดก่อนแล้วกันใช้เวลานิดนึง
ที่เคยเห็นมาก่อน อยากจะทราบว่าท่านบวชในสำนักของใคร
ฟังภาษาลิบุตรดีกว่า
ใครเป็นศาสดาของท่าน และก็ไม่อาจถามท่านได้
ทำให้ดูต่อเนาะแป๊บหนึ่งผมจะถอดออกก่อน
เพราะไม่ใช่การเวลาอันสมควรจึงเดินจากไปห่างๆเมื่อพระเถระ
แล้วก็จ่ายไฟเข้า นะ ไฟก็จะเป็นไฟที่ทำเนี่ย
ได้รับอาหารพอสมควรแล้ว ออกสู่ทางเดิน
ซ่อมแผง ตะลุยทั่วโลก
ได้ถามท่าน อุปติสสะปริพาชก
ไม่ทั่วโลก เยอะเยอะไหมเปรียบเสมือนว่าเยอะหลายอย่าง
ได้จัดปูลาดอาสนะ ถวายน้ำใช้น้ำฉัน
แล้วก็ไฟสิบสองก็จะเอามาอีกต่างหาก
และคอยเฝ้าปรนนิบัติอยู่
นะ เพราะตรงนี้ผมไม่ได้ทำไว้มันเป็นสิบห้าอยู่
เมื่อทรงเข้าไปถึงแล้ว จึงกราบเรียนถามด้วยความเคารพว่า
นะ อ่ะแป๊บหนึ่ง
ข้าแต่ท่าน ปริพาชกสองที่กำลังเดินมานั้น
อันนี้ก็ถอดเฟสออกหมดแล้วนะ
คือผู้อัครสาวก
ตรงนี้ก็เจออาร์ ไหมอยู่ตัว
ตถาคต
เป็น
เมื่อปริพาชกทั้งสอง
อะไรเป็นตะเก็ดตะเก็ดตะเก็ดในอยู่นะ
พร้อมด้วยบริวารมาถึงที่ประทับ
จะเปลี่ยนออกก่อน
กราบถวายบังคมแล้ว นั่งณที่อันสมควรได้สดับพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว บรรดาบริวารทั้งหมดได้บรรลุพระอรหัตผล เว้นอุปติสสะและโคตะที่เป็นพม่า พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทแก่พวกเธอทั้งหมดด้วยวิธีเทหิอุปสัมปทา
ปึ๊บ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 อ่า
และทรงกำหนดนามให้ท่านโคตะว่า
เสร็จแล้ว
พระสารีบุตรจากท่านโคตะว่าพระโมคคัลลานะจากในพระมารดา พระสารีบุตรหลังจากอุปสมบทได้ห้าวันได้ติดตามพระพุทธองค์
ก็
เสด็จไปประทับที่ภูเขาคิชฌกูฏใกล้
เดี๋ยวจะไปเตรียม อะไรที่เราจะมาใส่กันก่อนนะสักแป๊บนึงนะ
วัน ขณะที่พระ
อ่ะ
ทานที่ให้แล้วในสงฆ์
อันนี้เดี๋ยว
อย่างมาก
อะไรที่จะเปลี่ยนของใหม่ทั้งหมดนะ ทั้งเฟส ทั้ง ไอ อาร์ ทั้ง non gate ทั้ง op amp นะทั้งสี่
ผู้ประสบบุญใหญ่
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูในบอร์ดแป๊บนึง ตัวนี้ก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะตัวนี้ก็สี่ศูนย์สี่เก้า
ซึ่งทั้งหลาย นักบวชผู้มี
นี่อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์
เข้าไปสู่
ตำแหน่งนี้ก็เป็นเฟสอยู่นะ
มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น
เพราะนั้นก็ เดี๋ยวเช็คตามเนี้ยนะจะได้สี่เหลี่ยมก็เข้า
ย่อมประสบบุญเป็นอย่างมาก ด้วยฐานะห้าอย่าง
ที่ non gate แล้วก็ออกทั้ง low ทั้ง high
ฐานะห้าอย่างอะไรบ้างเล่า
ออกมา นะ เข้าสองฝั่งแล้วก็ออกฝั่งโล
ห้าอย่างคือ
ไปไปลุกขึ้นไปเดี๋ยว
หนึ่ง
ดูค่าว่า
ในสมัยใด
จะได้แบบไหนบ้างเผื่อใครจะไปทำแนวทางการซ่อมนะ
จิตของมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้น
หยิบมาใส่ก่อน นะหนึ่งตัว
สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์
ก่อน
สอง
ไฟเลี้ยงก็จะมีอยู่ไฟไฟลบอยู่ขาสี่ไฟบวกอยู่ขาเจ็ด
ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับสาไหว้
นะตามตาม
ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีล
แบบเนี้ย ก็หาโลจากในเน็ตเนี่ยเอาเป็นแนวทาง
ซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้น
นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง สาม
จะเย็นละมองไม่ค่อยเห็น
ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่
นะ อ่ะ ใส่ไปได้แล้วนะ เป็นตะขบตั้งไว้นี่ นะ
ในสมัยใด มนุษย์ทั้งหลาย
แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลอง
ย่อมใส่บาตรทานตามสติตามกำลังในนักบวชผู้มีศีล
ลองออนไฟดูปึ๊บอ่ะ
ซึ่งเข้าไปสู่สกุล
ออกไปได้แล้ว
ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อเป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่
ออนไปแล้วนะ
ห้า ในสมัยใด
มันจะได้ลูกคลื่นมา
มนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบถามย่อมฟังธรรม
เห็นอยู่นะ ไอ้ตรงขากลางของทรานซิสเตอร์
ในนักบวชผู้มีศีล
ตำแหน่งเนี้ย
ซึ่งเข้าไปสู่สกุล
นะ ขาออกก็มีอยู่นะ
ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า
นะ
ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่
แต่ก็มาวัดดูแล้วเนี่ย ขาตรงนี้ก็ต้องมีอยู่เนี่ยเข้าตรงนี้
ภิกษุทั้งหลาย
มองไม่เห็นเนี่ย
นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด
ดูซิมาเข้า
มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้น
ฝั่งไหนบ้าง
ย่อมเสวยบุญเป็นอันมาก
ที่จะร้อยเจ็ดนะ
ด้วยฐานะห้าอย่างนี้แล
อ่ะ เข้าขาข้างบนนี่ นะ นี่นะ อ่ะ อันนี้ก็มาแล้วเดี๋ยวเราเอาก็เอาเจ้าหลอดเสียงมาใส่ นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใส่ต่อนะ
เรื่องนี้พระองค์ได้
หยิบอะไรแป๊บหนึ่ง
บอกเกี่ยวกับความต่างกันของราคะโทสะโมหะ ซึ่งบางคนอาจจะแยกไม่ออก
เศษตะกั่ว
ว่า
<laughs> ไปพลาดเศษตะกั่ว
ความต่างกันอย่างไร
นะ
รวมไปถึง เรื่องของคุณสมบัติ ของผู้ที่
นี่
ควรได้รับเป็นทูตไปเจรจา
ก็ใส่ตัวต่อไป
ในที่ต่างๆนั้น ควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร โทษของการโกหก นั้นมีมากน้อยแค่ไหน
อ่ะ
ซึ่งพระองค์ก็
ใส่แล้ว ผมก็จะออนไฟ ปึ๊บ
ไม่ให้พวกเรานั้น
นะ
พูด โกหกแม้แต่เพียงเพื่อ
ตอนนี้มันก็ต้องได้ต้องได้ฝั่งออกมาที่ขาไอ
การเจรจาเล่น ก็ไม่สมควร
อาร์ เหมือนเดิมนะเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เข้ามาแล้วเนาะ
ลักษณะ ของ
นี่ก็ต้องออก
งูเพื่อนทูตเป็นอย่างไร
ผัดกันออกซ้ายขวาเรียกโลหะกันถ้าออกพร้อมกันเหมือนเราเดิน
ได้ตามที่พระองค์
สองเท้าพร้อมกันสองข้าง
จะอธิบายต่อไป
มันก็จะล้มมา อ่ะเนี่ยได้มาแล้ว นะ
ข้อควรทราบเกี่ยวกับอกุศลมูล
อันนี้ปิดไฟปิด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 
ราคะ โทสะ
แป๊บหนึ่งคลายไฟคลายไฟ
โมหะ ภิกษุทั้งหลาย
เราก็ต้องหาหลอดหลอดไฟมาคลายไฟเอาก็แล้วกัน
ถ้าพวกปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น
นะ เดี๋ยวค่อยใส่
จะพึงถามอย่างนี้ว่า
ไอ อาร์ ลงไปกับไฟสิบสองลงไปนะ
อาวุโส
แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าไฟสิบสองเดี๋ยวต้อง
ทางสามอย่างเหล่านี้มีเหตุ
เอามาต่อใหม่
คือราคะ
เตรียมไฟแป๊บหนึ่ง
โทสะ
นะ
โมหะ
ตัวนี้ผมจะใส่ซีเข้าไปด้วย
อาวุโส
สักครู่หนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อะไรเป็นความผิด ที่ทำให้โมหะที่ยังไม่เกิด
อ่ะเรามาต่อกันนะ อ่ะตอนนี้ผมเอาไฟ
ไม่เกิดขึ้น
สิบสองมาใส่แล้วนะไฟบวกสิบสองก็จะ
หรือโมหะที่เกิดขึ้นแล้วละไป ดังนี้
ลงตรงนี้นะส่วนลบสิบสองก็ไปลงไฟลบนะ
คำตอบจึงมีว่า โยนิโสมนสิการ
กาวของพวกนี้อย่างน้อยนะของในรถยนต์กาวแยก
เมื่อทำใจแยบคาย โมหะที่ยังไม่เกิด
ห้ากาวหกกาวบางทีเจอกาวไอโซเลต
ก็ไม่เกิดขึ้น
ใช้ R ใช้ C แต่นั่นอีก
และโมหะที่เกิดขึ้นแล้วก็ละไป
ไม่เสียแม่พื้นๆเลยอันนี้
อาวุโส
นะ
นี้คือเหตุ
นะเนี่ย
นี้คือปัจจัย
วัดที่ฝั่งโลจะต้องได้นี่นะอ่า อ่า
คุณสมบัติของทูต
นะต้องให้ได้อย่างนี้ก่อน
ภิกษุทั้งหลาย
นี่ก็คือหมายความว่าเราเตรียมลูกคลื่น
ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์แปด
ครบสมบูรณ์แล้ว ต่อไปก็เอาเฟสมาใส่
ควรทำหน้าที่ทูต
นะเราค่อยลองเสียงกัน
องค์แปดเป็นอย่างไรเล่า
นะ คู่หนึ่ง
คือภิกษุผู้ทำความเพียร
แป๊บหนึ่ง อ่ะ ขณะนี้ก็ ผมได้เอาเฟสมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะผมต่อสายลำโพงไว้ โพงจากมือมาแล้วนะ เอาปีหนึ่งไว้ออนไฟใส่ ปึ๊บ นะ นะ ขึ้นมาแล้วนะ
ซึ่งภิกษุทั่วไป
อ้าว ก็
ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท
ดังปกติแล้วนะ
มีความเพียรภาคเพียร
ตอนนี้ผมเอาออกก็คือผมเอาไฟเลี้ยงให้อาร์เนี่ยออกนะ
มีความสดแล้วในการทำเช่นนั้น คือ
เพื่อให้ ทดลองให้ดูว่าเออเครื่องมันทำงานปกติแล้วนะก็พร้อมที่จะไปประกอบ
ผู้บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง ที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ใครในอนาคตที่จะมา ได้ หนึ่ง ภิกษุในกรณีนี้ พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า
เดี๋ยวคอยไฟนิดนึงนะ ก็แนวทางซ่อมของเครื่องเนี้ยก็มีเนี้ยครับดีนะมีเท่านี้แหละนะ
บัดนี้ เรายังหนุ่ม ยังเยาว์วัย
อ่ะ
ยังรุ่นคะนอง มีผมในบาง
เดี๋ยวอันนู้นก็คงไม่ต้องถ่ายก็จะทำเหมือนกันแหละก็ดูเป็นอันเดียวตอนนี้ก็ดูตอนประกอบตอนเครื่องเสร็จเลยก็แล้วกันนะ
ตั้งอยู่ในวัยกำลังเจริญ คือปฐมวัย แต่จะมีสักคราวหนึ่ง
เพื่อความสบายใจ
ที่ความแก่จะมาถึงร่างกายนี้
นี้ ลูกค้าที่ส่งงานมาซ่อมเราก็เป็นแนวทาง
ความชราครอบงำแล้ว
ที่ว่า คนชื่นชอบ
จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น
การซ่อมแนวทางมวยวัดนะอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวรวมร่างก่อน
ไม่ทำได้ในอาณาจักร
อ่ะเดี๋ยวมาให้ต่อกันสักหน่อยนึงนะ
แตกกระจัดกระจาย แยกย้ายกันไป
อันนี้เสร็จแล้วนะ
เมื่อมีภัยเช่นนี้
เดี๋ยวลองไม้กล้าหลักประกอบอันนี้มาเหมือนเดิม
ที่ใดปลอดภัย คนทั้งหลายก็อพยพกันไปในที่นั้น
เอามาก่อนเอามาก่อน
เมื่อเป็นเช่นนั้น
ใส่เลยนะ
ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน
ใส่ไปก็ดูอันนู้นอย่าใส่ตามซ็อกเก็ตเขาซ็อกเก็ตที่มันกลับทางอยู่
ก็จะมีขึ้น เมื่อมีการอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน
เดี๋ยวงานจะเข้าเอานะ
จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย
เนาะ ใส่น็อตใส่ตามเข้าไป
ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการไม่น่ารักใคร่ไม่น่าชอบใจ สู่โจรธรรมนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง
ใส่ไปทีละท่อนละท่อนละท่อนอ่ะ
เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ
ใส่นี่เข้าไป
เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พูดถึงแล้วจักอยู่เป็นผาสุกแม้ในคราวที่เกิดโจรภัย
อ่ะ ออนไฟออนไฟออนไฟออน
ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก
อ่า อ่า
ห้า
ออนแล้วดูวัดลูกคลื่น
ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า
ที่จอมีไหมเรามีมีแล้ว ปิดอาปิดไฟลง
บัดนี้สงฆ์สามัคคีปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน
อ่า ใส่ท่อนหนึ่งแล้ว
เพศเดียวกัน อยู่เป็นผาสุก แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่สงฆ์แตกกัน
อ่าคลายไฟออก ใส่น็อตเกะเข้าไป
เมื่อสงฆ์แตกกันแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น
ตัดขาหน่อยหนึ่ง ดูให้ตรง
ไม่ทำได้สะดวกเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ
ใส่ไปใครอยากลองทำก็ทำตามดู
ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าชอบใจ
ถ้าทำไม่ได้ก็ลองเอาใหม่
สงฆ์แตกกันนั้นจะมาถึงเรา
ไปเรื่อย ผมเรียนทฤษฎีมาห้าปี
เราจะรีบทำความเพียร
เรียนไม่จบ
เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ
ไม่โทษใครโทษตัวเองเพราะว่า
เพื่อทำให้แจ้ง
มันผมไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนผมเด็กเกเร
สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พูดถึงแล้วจักอยู่เป็นผาสุก
อ่ะ
แม้ในคราวเมื่อสงฆ์แตกกัน
นะครับ อ่ะใส่เสร็จแล้วก็ออนใหม
ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย
่
ภายในอนาคตข้าสัปดาห์นี้แล
อ่ะดู อ่ะวัดลูกคลื่นได้อีกแล้วเหมือนเดิมอ่ะดูทางเข้าไออาร์
ที่ภิกษุผู้มองเห็นอยู่ ควรแท้ ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท
ไว้หน่อยนึง
มีความเพียรเผากิเลส
อ่ะ อันนี้มีอ่ะอ่าทางเข้ามีเอาเอาออก
มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้น อยู่ตลอดไป
นะฮะ
เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง
เมื่อก่อนก็ฝึกเอาลองผิดลองถูกมาเยอะแยะ
เพื่อบรรลุ
ถ้ามีคนสอนผมสักอย่างหนึ่ง
เพื่อทำให้แจ้ง
อะไรสักตัวก็ไม่รู้จัก
สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง
นะ เดี๋ยวนี้ YouTube ผมทำให้ดูว่า น่าจะดูไว้เปิดร้านกันได้แล้วจะมีอาชีพเลี้ยงตัว นะ ทำทำแบ่งๆกันไป อยู่ไม่เกินร้อยปีแต่หาหมด อ่ะ ใส่ อาร์ ลงไปแล้วทำเหมือนเดิมออน
ธรรมะที่เรียกอปริหานิยธรรมนั้น
อ่ะเดี๋ยวเอาไฟสิบสองมาใส่ก่อน
เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม
อึ๊บ ไฟทำไปแล้วอ่ะใส่เข้าไป
เป็นเหตุแห่งความตั้งมั่น
ออน
ของ พระศาสนา
อ่า วัดดูอ้าวออกมาแล้วนะ
ความไม่เสื่อม
ปกติแล้ว
ตรงนี้
นะ
มีทั้งในทางโลกและในทางธรรม
ได้แบบนี้แล้วก็ ปิดเอาไฟลงนะเข้าไปเดี๋ยวเฟสมาใส่นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ในทางโลกเองจะเสื่อมได้อย่างไรเจริญได้อย่างไร ในทางธรรม
นะ
ตรีที่เป็นเจ้าหญิงหรือกุมารีในสกุล
อ่า อันนี้ใส่เฟสไปแล้วนะอ่ะพลิกขึ้นพลิกขึ้น
หก อานนท์
นะ ใส่ไฟสิบสองเข้าไว้
พวกเจ้าวัชชี สักการะ
นะ
เคารพ
ลำโพงลำโพงลำโพง
นับถือบูชา เจดีย์ทั้งภายในและภายนอก มิได้ปล่อยปละละเลย ให้ทานที่เคยให้
ลำโพงใส่ไว้
ให้กิจที่เคยทำแก่เจดีย์เหล่านั้น
นะ
และให้ไทยธรรม
อ่ะ ลองออนดู
ที่ประกอบด้วยทาน
นะ
หลัง เจ็ด
ดังเลย
อานนท์ พวกเจ้าวัชชี เริ่มต้อนรับยกร้อง พูดเพราะแก่สัตว์ทั้งหลายว่า ทั้งหลายที่ยัง
ร้อยหกสิบกว่า ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเจ็ดนะ
ที่มาแล้ว
นะนะ
จึงอยู่สุขสำราญเถิด
อ่ะเราออกให้ดูก็เหมือนเดิมนะอ่ะใส่เข้าไป
ดังนี้ อานนท์ อย่างนี้ล้วนแต่เป็นความเจริญแก่เจ้าวัชชีเหล่านั้น หาความเสื่อมไม่ได้ ภิกษุที่สองร้อยเศษ
นี่ผมปิดไปนานแล้วไฟมันยังค้างอยู่
ภิกษุทั้งหลาย
นะ
มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้
ก็ สำหรับคนที่
ย่อมทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้
ชื่นชอบแนวทางงานซ่อม นะ
ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป
ตำรามวยวัดก็ประมาณนี้นะ
สี่ประการอะไรบ้างเล่า
ก็ทำตามกันไป
สี่ประการ
จะเรียนฟรีก็มาที่ร้านคลิปฟรีใน YouTube
หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย
เรียนเสียเงินก็มีนะหนังสือก็มีขาย
พวกภิกษุในธรรมวินัยนี้
อันนี้ของฟรียัง
เล่าเรียนสูตรใช้กันมาถูก
YouTube ก็ดูเท่านี้
ด้วยบทพยัญชนะที่ใช้กันถูก
นะ เนาะประมาณนี้นี่
ความหมายแห่งบทพยัญชนะที่ใช้กันก็ถูก
นี่เป็นคลิปของลูกค้าเขานะ ที่เราดูข้อมูลทุกวัน
ย่อมมีในอันถูกต้องเช่นนั้น
ไม่ได้ทำให้ใครดูทำให้ลูกค้าดู
ภิกษุทั้งหลาย
เวลาเขาส่งงานมาซ่อม
นี่เป็นมูลกรณีที่หนึ่ง
คนก็ขอดูเพื่อความสบายใจกันดู
ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้
นะ เองไม่ได้คิดอะไร
ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป
ประเทศไทยกว้างขวาง
สอง ภิกษุทั้งหลาย
ที่ทำมาหากินงานการมีเยอะ
อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเป็นคนว่าง่าย ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่าง่าย
อ่ะ
อดทน
เดี๋ยวมายึดแป๊บนึงก็
ยอมรับคำสั่งสอน
ไม่ลืมเนาะ
โดยความเคารพหนักแน่น
มันก็จะได้สี่เหลี่ยมมาตรงนี้ตรงที่บอกตรงตรงท้ายตรงนี้นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยม
ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมูลกรณีที่สอง
นะเข้ามาตรงนี้ก็
ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้
เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ นะ
ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป
ทางออกจะได้แต่ฝั่งโลอย่างเดียว
สาม
นะ นะ
ภิกษุทั้งหลาย
นะพอใส่เฟสไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเหล่าใด
นะ
เป็นพหุสูตร
ตรงนี้เป็นเสียงเป็นคลื่นทราย
คล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะ
เนาะ
ทรงธรรม ทรงวินัย
เอาแค่นี้ก่อนก่อนที่จะใช้งานซ่อมดีก็มีแต่คงไม่ต้องหรอก
ทรงมาติกา แม่บท
คุยกันปีนึงยังซ่อมไม่ได้เลย
พวกภิกษุเหล่านั้น
นะ
เอาใจใส่บอกสอน
วิชาการเกิน
เนื้อความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆเมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับไป
อ่ะ เดี๋ยวไปรวมร่างแล้วก็ เอาเนี่ยไปใส่ในเครื่องแล้วก็เทสเสียงอีกสักหน่อยนึง
สูตรทั้งหลาย ก็ไม่ขาดผู้เป็นมูลราก
เนาะ
นี้ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า
อ่ะ ตอนนี้จะมาต่อ
เพราะเป็นเดรัจฉาน
ชิ้นงานอันนี้ลงนะ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว
เป็น ความสามารถของพระสาวก
นะ ก็จะต่อไป <coughs> ลงไปนะ
เป็นหน้าที่ของพระสาวกจะภาวนาให้ละพยศ
บวกลบเก้าจุดลำโพงแล้วก็ไฟเลี้ยงไอ อาร์ แล้วก็สัญญาณอินพุตเข้าไป
มิใช่พระพุทธองค์ทรง
แล้วส่งบอร์ดนะ สักแป๊บหนึ่ง
ทรงพิจารณาเห็นว่ามีแต่พระมหาโมคคัลลาเท่านั้นที่จะเกิดมานับหมื่นหมื่นชาติก็ไม่ได้พบ
นะเดี๋ยวมาดูต่อ นะ แป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะยึดให้ดีแล้วก็จะจ่ายไฟเข้าทดสอบเสียงนะ
อย่าว่าแต่การเกิดมา เลย แม้แต่รอยพระบาทประกอบการภาวนาอยู่
แป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้เดี๋ยว เราลองเปิดดูนะ
ได้ประกอบจิตภาวนา พระเจ้าเห็นแล้วจึงเรียกเป็นทรงให้เดินมา
ใส่ลำโพงให้ดู
ในบริเวณ
ใส่ข้างครับ
อยากนี้ อกตึงเนื้อกระตังพัน
เดี๋ยวลองข้าง
อกก็เตเอ่ยแสนอ่อน โอดนอนขอดุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ ว่าละมุน
เป็นต้อง
อ่ะ
จิตฟุ้งซ่าน
เดี๋ยวก็อาจจะสิ้นซ่อมคาดีไส้วันนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูคลิปกันต่อไป